สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับ พอดีมี fc นะครับส่ง บอร์ด Power Supply ของ แอล จี มาให้เช็คนะก็คือด้วยความสงสัยว่าทีวีมันเสียตรงไหนระหว่างเมนบอร์ดจอหรือว่า Power Supply นะครับเขาก็เลยส่ง Power Supply เป็น แอล จี นะครับ ห้าสิบห้า นิ้ว ห้าห้า ยู เอช หกหนึ่งห้า ที นะครับ ผมได้เช็คดูแล้วแหละนะครับ ก็ในการเช็คแล้วก็ใช้ตัวต้านทานหรือ resistor นะครับ นี่นะครับ ผมใช้อยู่ สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้ดูนะครับ การใช้ต้านทานต่อแบบนี้เพื่ออใช้แทนเมนบอร์ดนะครับ ใช้บังคับให้ power supply นี้ทำงาน คือไฟใน power supply มันจะมีไฟ standby นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องเปิดทีวีปุ๊บ มันก็จะสั่งงานมาที่ power on หรือ พี ดับเบิลยู อาร์ on นะให้เครื่องทำงานหรือให้ให้ให้บอร์ดตัวนี้ทำงานเต็มที่นะครับ แล้วก็จ่ายไฟออกมาทุกชุดนะนอกจากนี้ก็จะมีไฟ พี ดิม นะครับ ซึ่งเราจะต้องต่อให้มันด้วยในการทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวงจรนะ ตัวนี้ครับผมใช้หลอดไฟของรถยนต์มอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ สิบสอง โวลต์ต่อคอมที่ขั้วบวกและขั้วลบนะของ capacitor ตรงนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดไฟ สิบสาม โวลต์หรือ สิบสามจุดสอง นะ ตรงนี้นะครับ ต่อคอมไว้เลยเพื่อเวลาเราทดสอบหรือเราต่อไฟฟ้าเข้าไปปุ๊บหลอดมันจะติดสว่างขึ้นมานะ เราก็จะรู้ว่าไฟมันออกนะครับ ขณะที่ ตรง resistor ตรงชุดนี้นะครับ ผมใช้ resistor ตัวนี้คือ ยี่สิบ กิโลนะครับ หรือ ยี่สิบ เค ต่อไฟ สิบสาม โวลต์ หรือ สิบสามจุดสอง นั่นแหละ แต่ว่าหน้าที่นี้ผมจะเรียกว่าไฟ สิบสาม โวลต์แล้วกันนะครับ ต่อไฟ สิบสาม โวลต์ ต่อมาเข้าขา พี ดับเบิลยู อาร์ on นะครับ ยี่สิบ เค ต่อไฟ สิบสาม โวลต์ มาเข้ากับขา พี ดับเบิลยู อาร์ on อันนี้ ห้า กิโลนะครับ หรือ ห้า เค นะ ห้า เค ต่อ สิบสาม โวลต์ มาเข้าขา พี ดิม หนึ่ง หรือ พี ดิม สอง นะครับ แล้วก็โยงสายนะครับ มาเข้า พี ดิม อีกอันหนึ่งนะ ถ้าตัวนี้ พี ดิม หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ พี ดิม สอง นะครับ โยงเข้าหากัน ขณะที่ตัวต้านทานอันนี้ สามจุดสาม กิโลนะครับ ผมจะต่อกับขา พี เอส ผมจะต่อกับขา พี ดับเบิลยู อาร์ on นะครับ แล้วก็ต่อมาเข้าขา เอ็ม เอส นะครับ เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้นะ ก็เมื่อต่อตามนี้ปุ๊บเนี่ย พอเราเสียบเสียบไฟนะครับ เสียบไฟ เอ ซี เข้าไปเนี่ยนะครับ ไฟตรงนี้ ไฟตรงนี้จะติดสว่างนะ สิบสาม โวลต์มีปกติ แล้วก็ตรงไฟที่จะต่อไปเข้า backlight ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่สี่ สี่ สี่ขานะครับ ตรงนี้นะ สี่ขา แล้วก็ตรงนี้เองก็จะ สามารถวัดแรงดันได้นะครับ คือไฟเลี้ยงชุดนี้เป็นไฟ ชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวหมายถึงว่ามาจากชุดจ่ายไฟ ที่ใช้ไดโอดสองตัวนี้ในการ rectify นะครับก็มี capacitor filter อยู่สองตัวต่อขนานกันตรงนี้ นะก็คือนี่นะครับ อันนี้ rectify บวก นะ เข้ามาขั้วบวก นะส่วนตัวนี้ rectify ลบ นะก็จะผ่าน jumper ตรงนี้นะครับ ผ่าน jumper มาแล้วก็เข้ามาที่ขั้วลบของ capacitor สองตัวที่ต่อขนานกันตรงนี้ ไฟบวก จุดนี้นะครับ จุดนี้ อ่าก็คือขาที่สองกับขาที่ สี่ ไอ้ไม่ขาที่หนึ่งกับขาที่สามเนี่ยนะครับ ขาที่หนึ่งกับขาที่สามเนี่ยมันจะต่อต่อกันเห็นเส้นทองแดงนะครับ บวกบวกบวกนะ ถ้าเราดูขั้วมันก็จะบวกลบบวกลบ บวกมาจากชุดเดียวกันนะครับ แต่เส้นลบเนี่ย มันจะโยงนะครับ มาผ่านคอยนะครับคอยก็คือขดลวดเนี่ยเรียกคอยนะครับ คอยขดลวดหรือขดลวดนะ แล้วก็ต่อมาเข้าขา drain ของ MOSFET นะครับ ซึ่ง MOSFET ก็ จะรับ การ control ที่ขา gate นะเพื่อต่อ ให้ ขา drain ต่อกับขาซอส ต่อออกซอสนะครับคือทำงานอ่ะ จากนั้นก็จะผ่าน R นะครับ ผ่าน R R limit กระแสลงมาที่ขั้วลบ นะคือพูดง่ายๆว่า เส้นลบของ แอล อี ดี เนี่ย มันจะมี MOSFET คอยปิดเปิดเหมือนกันเถอะนะ อันนี้คือฝั่งนี้ ขณะที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ขาลบ นะครับก็จะต่อเข้ามานะครับผ่านคอยนะอันนี้คอย คอยเธอหรือขดลวด <laughs> แล้วก็ นะครับพอผ่านขดลวดมาปุ๊บก็เข้าขา drain ของ MOSFET นะ ถ้า MOSFET สั่งงานที่ขา gate นะครับขา gate ขานี้นะครับ gate drain source นะเข้าขา gate ปุ๊บ MOSFET ทำงานก็จะต่อออกขาซอสนะครับ ผ่าน R limit กระแสตรงนี้ก็เข้ามาที่ขั้วลบ นี่นะครับ ถ้าต่อทดสอบตามนี้นะครับ ตัวนี้นะ ที่ผมทดสอบดูเนี่ยไฟออกทั้งสองชุดก็คือว่า บวกเนี่ยบวกเนี่ยมันใช้ร่วมกันนะ นะครับบวกใช้ร่วมกัน แล้วก็เอาสายมิเตอร์บวกวัดนะอันนี้ผมต่อขา R ไว้เพื่อ ทำเป็นรูกลมๆไว้เพื่อเอาสายมิเตอร์แหย่นะ เวลาวัดมันจะได้ จะได้สามารถวัดได้ทั้ง สองสองข้างนะ นะครับ ก็คือบวกใช้ร่วมกัน นะ พอเราจะมาวัด ไฟฝั่งนี้นะครับ เราก็ แตะลบ แตะลบด้านนี้ พอจะมาวัดไฟฝั่งนี้ก็แตะลบด้านนี้คือบวกอยู่ที่เดิมนะครับเราย้ายลบวัดตรงนี้วัดตรงนี้ ถ้าออกทั้งสองครั้งก็คือไฟออกปกตินะ ตรงนี้นะครับ ถ้าดูยากก็ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ผมเขียนเป็นวงจรให้ดูนะครับ ตรง connector ที่ต่อไปเข้าเมนบอร์ดมันจะมีขาตามนี้นะครับก็คือ มีขา เอ็ม เอส นะ ขา พี ดิม หนึ่ง ขา ground ground อันนี้จะถึงกันนะครับคำว่า ground นี่จะถึงกันหมดเนี่ย จะถึงกัน แล้วก็มีไฟ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ ห้า connector ตรงนี้นะครับ ห้าเขี้ยวตรงนี้จะต่อถึงกันหมด แล้วก็มี พี ดับเบิลยู อาร์ on หรือ power on นะครับตรงนี้แล้วก็ พี ดิม สอง ตามนี้ อันนี้ก็คือ ใช้ อาร์ ยี่สิบ กิโลนะครับ ครึ่งวัตต์นะผมใช้ครึ่งวัตต์นะ ต่อไฟ สิบสาม โวลต์นะครับ เพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะครับต่อตรงไหน นะ ต่ออย่าให้มันไปช็อตกับ ground แล้วกันนะครับ ต่อปุ๊บต่อมาเข้า พี ดับเบิลยู อาร์ on นะ จากนั้นก็ใช้ ตัวต้านทาน สามจุดสาม กิโลนะครับ ผมใช้ หนึ่งส่วนสี่ วัตต์นะ หนึ่งส่วนสี่ วัตต์ก็ตัวเล็ก ต่อจาก พี ดับเบิลยู อาร์ on นะครับ มาเข้าขา เอ็ม เอส นี่ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็ ใช้ อาร์ ห้า กิโล นะครึ่งวัตต์ ต่อไฟ สิบสาม โวลต์เช่นกันนะครับ ต่อมาเข้าขา พี ดิม สอง นะ แล้วก็ใช้สายไฟฟ้าต่อจาก พี ดิม สอง โยงมาเข้า พี ดิม หนึ่ง นะคือมันอยู่คนละฟากนะแล้วก็ใช้สายไฟฟ้า นะเชื่อมถึงกันนะตรงนี้นะครับ นี่นะก็อันนี้เป็น เป็นที่ผมทำนะครับส่วนนายช่างท่านใดที่ทำให้เหมือนผม ก็ก็ก็ว่าไปนะผมจะทดสอบวัดไฟให้ดูนะครับอันนี้คือหลอดไฟหลอดมอไซค์ที่เราต่อเป็นโหลดของไฟ สิบสาม โวลต์เราใช้สายสีแดงต่อตรงจุดที่มันต่อร่วมกันอยู่นะครับ ตรงขั้วบวกอันนี้เราก็จะวัด นี่นะครับ คือไฟชุดชุดล่างนะ มันจะออกประมาณสามร้อยนะ ที่ออกสามร้อยเพราะว่า นะครับมันไม่มีโหลดนะครับ พอชุดบนก็เท่ากันนะครับ ออกสองชุดออกหมดละที่มันสูงก็เพราะว่ามันไม่มีโหลดนะครับ ไม่มีโหลดหมายถึงว่าเราไม่ได้เสียบ หลอด backlight ใส่นะอันนี้ก็คือชุดจ่ายไฟมันโอเคอ่ะก็เดี๋ยวส่งกลับนะครับ ครับก็นี่เป็นวิธีการนะครับซึ่งผมใช้ในการทดสอบ บางทีแต่ละบอร์ดแต่ละยี่ห้อก็ ไม่ ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับก็เอามาเผื่อแผ่นะครับเผื่อเพื่อนๆจะเห็นไม่มีประโยชน์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ